กับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูในเรื่องของข้อปฏิบัตินะครับข้อปฏิบัติตนข้อปฏิบัติตัวของพนักงานแผนกแม่บ้านโรงแรมนะครับ ตรงนี้นะครับอยากให้ นักศึกษานะครับเรียนนักศึกษาทุกคนดูนะครับ ตรงนี้ก็คือให้ดูที่ตัว พนักงานนะครับทั้งพนักงานหญิงและชายนะครับดูตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะครับว่าเขาเป็นยังไงบ้างก่อนที่เราจะพูดถึงนะครับตรงนี้ก็คือขอบคุณภาพจาก Google นะครับซึ่งซึ่งผม ที่มานะครับมันจะเป็น ยู อาร์ แอล ก็ขออนุญาตใช้นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับภาพสำหรับการศึกษานะครับ นะครับมาดูครับเมื่อกี้อย่างที่ครูให้ดูแล้วนะครับว่าบุคลิกภาพเขาเป็นยังไงเดี๋ยวย้อนกลับไปดูอีกทีก็ได้นะครับเดี๋ยวครูค้างไว้ให้นะครับข้อปฏิบัติของพนักงานแผนกแม่บ้านโรงแรมนะครับเราจะเห็น นะครับว่า คุณสมบัติหรือว่าข้อปฏิบัตินะครับว่าเราจะเป็นพนักงานไม่ว่าจะเป็นพนักงานใน ฝ่ายไหนแผนกไหนของพนักงานโรงแรมก็แล้วแต่นะครับก็จะมีข้อ ปฏิบัติข้อบัญญัตินะครับไว้นะครับว่าเราต้องมีบุคลิกภาพยังไงต้องมีความพร้อมยังไงนะครับเดี๋ยวครูจะพูดคร่าวๆให้ให้ฟังในคลิปนี้นะครับอ่ะมาดูข้อแรกนะครับ การที่จะเป็นพนักงานเนี่ยนะครับความสะอาดของร่างกายนะครับก็จากหัวจรดเท้า นะครับไล่มาตั้งแต่ทรงผมนะครับผู้หญิงกับผู้ชายก็ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวขอพูดถึง ผู้ชายก่อนแล้วกันนะครับ ความสะอาดของร่างกายนะครับทุกคนก็ต้องยังไงครับชำระร่างกายนะครับให้มีความสะอาดนั่นก็คือการทำความสะอาดการอาบน้ำนะครับการทำความสะอาดในส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ หนึ่งเลยครับถ้าเกิดว่าคนที่ไม่รักษาความสะอาดนะครับ พูดได้ง่ายก็คือเราจะมีกลิ่นตัวนะครับมี ขี้หูขี้ตาพูดได้ง่ายนะครับก็ก็ไม่ได้นะครับเราต้องมีรูปร่างหน้าตาหรือว่าร่างกายที่สละสลวยนะครับอันดับแรกก็คือ ทำไมถึงมีร่างกายที่สะอาดก็คือเพื่อไม่ให้มันมีกลิ่นตัวนะครับหน้าเข้าใกล้นะครับมันเป็นพื้นฐานจริงๆนะครับ มาดูที่ข้อสองนะครับทรงผมดูดีนะครับเป็นทางการทางการยังไงครับผู้ชายนะครับ ผู้ชายก็ตัดผมสั้นนะครับข้างหน้าก็อย่าให้มันเลยคิ้วนะครับข้างๆก็อย่าให้มันแทงหูนะครับแล้วก็ข้างหลังนะครับก็อย่าให้มันเลยปกเสื้อนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นรองทรงนะครับรองทรงสูงนะครับแล้วก็ หนวดเครานะครับก็ก็จะไม่มีนะครับเราเราจะโกนหนวดทุกวันสำหรับพนักงาน โรงแรมนะครับ ส่วนของผู้หญิงนะครับก็จะมีอยู่สองส่วนนะครับหรือว่า สองทรงผมนะครับถ้าเป็นผมสั้นก็ไม่ควรที่จะ สั้นเลยเลยบ่านะครับให้ปะบ่าพอดีสำหรับคนที่ชอบไว้ผมสั้นนะครับแต่ข้างหน้าก็อย่าให้มันปิดหน้าปิดตานะครับก็คือเราต้องติดกิ๊บติดอะไรให้เรียบร้อยนะครับให้ดูสละสลวยดูเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่ามาปิดตาเนี่ยนะครับการมองเห็นหรือว่าการสะบัดผมมันทำให้เราเสียบุคลิกภาพนะครับส่วนที่ผมสั้นนะครับผมสั้น อ่ะก็ผ่านไปแล้วนะครับผมยาวนะครับ ผมยาวก็ต้องติดเน็ตนะครับรวบผมตึงนะครับรวบตึงติดเน็ตให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับผู้หญิงนะครับสำหรับ ครูนะครับครูก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานถ้าสั้นก็ต้องเป็นทรงที่มันดูดีดูโอเคครับซึ่งมันจะดูแลยากแต่ว่าถ้าผมยาวนะครับถ้าเรารวบตึงติดเน็ตเนี่ยมันจะเป็นการ save นะครับในการหลุดร่วงของผมแล้วก็การจัดทรงอะไรต่างๆนะครับก็คือ ติดเน็ตจะดูดีกว่านะครับ แล้วก็ในเรื่องของ เสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าก็ต้องสะอาดสะอ้านนะครับไม่ยับนะครับรีดให้เรียบนะครับขนาดของตัวนะครับของไซส์ต่างๆก็ต้องเลือกให้พอเหมาะนะครับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับดูที่ผู้ชายก่อนผู้ชายก็ไม่ฟิตมากเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเหมือนเสื้อเชิ้ตเนี่ยนะครับถ้าฟิตมากเกินไปกระดุมก็จะปรินะครับมันก็ดูไม่ดีนะครับก็ต้องพอดีแต่ว่าถ้าตัวใหญ่เกินไปนะครับก็จะทำให้มันเทอะทะนะครับดูแล้วมันไม่ smart นะครับ รวมถึงกางเกงนะครับความยาวของขากางเกงก็ก็พอเหมาะนะครับไม่ใช่ให้ขากางเกงลอยถ้าขากางเกงที่มีความยาวที่เหมาะสมก็คือมันจะปิดนะครับข้อตะตุ่มไม่อยู่นะครับไม่ไม่เห็นถุงเท้านั่นก็คือจะพอดีนะครับแล้วก็ขนาดของของขากางเกงนะครับก็ไม่ควรที่จะเดฟเกินไปหรือว่าขากางเกง เล็กเกินไปนะครับก็ให้มันเป็นขาที่สุภาพ นะครับส่วนของผู้หญิงนะครับก็ก็แล้วแต่ยูนิฟอร์มของ ของโรงแรมแต่ละโรงแรมนะครับถ้าเป็นกระโปรงนะครับก็ควรที่จะเสมอเข่านะครับถ้าเป็นกางเกงก็อย่าให้รัดรูปมากเพราะว่าการทำงานการเคลื่อนไหวนะครับก็อาจจะไม่สะดวกหรือว่าไม่คล่องแคล่วพอสมควรนะครับให้เคลื่อนไหวสะดวกนะครับเพราะว่าเราทำงานเราเดินไปเดินมากับทั้งวัน นะครับตรงนี้ก็คือการเลือกเสื้อผ้านะครับแต่ว่าอันดับแรกก็คือต้องสะอาดสะอ้านนะครับดูดีนะครับไม่ไม่ใช่แบบซุกๆไว้ในล็อกเกอร์แล้วหยิบมาใส่เลยนะครับเราก็ต้องมีการรีดมีการเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อให้บุคลิกภาพเราออกมาดูดีนะครับ อ่าแล้วก็ข้อที่สี่ครับ การติดเครื่องแบบหรือว่าเครื่องประดับก็ให้พองามนะครับ ถ้าเป็นยูนิฟอร์มของเขาก็จะมีแค่ป้ายชื่อนะครับ ป้ายชื่อก็ติดให้ตรงนะครับ ไม่ใช่เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ถ้าเป็นป้ายที่มันเป็นโลหะนะครับ เราก็ต้องทำความสะอาดนะครับ ให้ใหม่เอี่ยมอยู่เสมอนะครับ ไม่ใช่รอยเปื้อนรอยสนิมรอยเคลอะเลยไม่ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องแต่งกายเครื่องประดับนะครับ แนะนำอย่างนี้นะครับ ก็คือเราทำงานเนี่ยทุกแผนกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานในส่วนไหนก็แล้วแต่ นะครับ ก็คือแหวนนะครับสร้อยเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่า เก็บไว้ได้ก็ควรที่จะเก็บหนึ่งเลยครับ การทำงานเราเดินไปเดินมา เราไม่รู้ว่าไปที่ไหนบ้าง เผื่อมันหลุดมันหาย ระหว่างการทำงานนะครับ ก็จะยากนะครับที่จะตามของที่หายมาได้นะครับ บางทีเราไม่รู้ว่าไปหล่นตกหล่นที่ท่อระบายน้ำไหมอะไรต่างๆนะครับ เหมือนสร้อยคออะไรประมาณนี้นะครับ แม้กระทั่งถ้าจะใส่นะครับ ก็ใส่ให้พอเหมาะ ถ้าจะใส่ก็ใส่ในส่วนของนาฬิกานะครับ แหวนก็แหวนได้อยู่ แต่ว่าถ้าแหวนเป็นหัวเนี่ยนะครับ ก็ก็ไม่ควรที่จะใส่ นะครับ แล้วก็สำหรับผู้หญิงนะครับผู้หญิงก็จะดูในส่วนของต่างหูนะครับ ของต่างหูที่ใส่นะครับ ก็ให้เป็นเรียบๆเป็นตุ่มเล็กๆนะครับไม่ใช่ว่าเป็นพวงมาเลยนะครับ มันก็จะไม่สุภาพนะครับ ก็ก็เอาที่สุภาพนะครับ เอาเอาที่ดูดีนะครับ ในส่วนของการแต่งกายก็นะครับ ก็เราพูดไปแล้วนะครับ เรื่องของเครื่องประดับนี่แหละนะครับ ก็ควรที่จะเว้น นะครับ รวมไปถึงอะไรครับ ร่างกายขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ในเรื่องของเล็บมือเล็บเท้านะครับ เล็บมือเนี่ยทำไมถึงควรตัดสั้นครับหนึ่งเลยครับ ถ้าเราไปทำงานเผื่อเราไว้ยาวเนี่ยนะครับ มันฉีกมันขาด มันก็ทำให้เล็บเราเสียนะครับ มันไม่สวย ก็อย่างที่สองนะครับ เผื่อเราไปได้ใกล้ชิดกับแขกนะครับ เผื่อมันเราไปสัมผัส หรือว่ามันไปทิ่มแทงแขกก็เกิดอันตรายได้นะครับ รวมไปถึงถ้าเราทำงานหนักๆทำงานหลังบ้านนะครับ ยิ่งแผนกแม่บ้านเนี่ย คราบที่เข้าไปเราทำความสะอาดไม่ไม่ไม่ได้เต็มร้อยนะครับ มันจะเป็นแหล่ง สะสมนะครับ เพาะเชื้อเชื้อโรค นะครับ อันนี้เป็นอย่างดีเลยนะครับ นะครับ ก็มาดูที่ข้อต่อไปนะครับ รองเท้านะครับ รองเท้า รองเท้าก็ควรจะเป็นรองเท้าหุ้มส้นนะครับสำหรับผู้ชายก็ถ้าเป็นขัดมันก็ควรที่จะ ขัดน้ำยานะครับ ขัดแว็กลงแว็กให้เรียบร้อยให้เงางามทุกวันนะครับ ถ้าเป็นของผู้หญิงก็ส้นนะครับ ก็ไม่สูงมากเกินไป แต่ว่าขอให้มีส้นนะครับ จะทำให้การเดินหรือว่าการทำงานเราดูดีดู smart นะครับ เนี่ยครับก็คือเป็นส่วนของรองเท้านะครับ แล้วก็นะครับข้อปฏิบัติข้อต่อไปนะครับในการทำงานเนี่ยบุคลิกภาพของเราก็คือมันมันต้องดีครับดู เมื่อแขกมองมาที่เราก็เหมือนกับว่าโอเค เราพร้อมที่จะทำงานเราพร้อมที่จะให้บริการเขานะครับเราต้องมีบุคลิกภาพที่ดีแม้กระทั่งการยืนการเดินการนั่งการพูดคุยกับแขกแม้กระทั่งระหว่างที่เราทำงานนะครับ ที่พูดข้างต้นนะครับนั่นก็คือ เราจะพูดถึงนะครับบุคลิกภาพระหว่างการทำงานนะครับ เรานะครับข้อแรกนะครับก็คือเราจะไม่ยืนล้วงกระเป๋านะครับหรือกอดอกระหว่างทำงานนะครับเราต้องอยู่ในท่า ที่สำรวมนะครับเอามือนะครับกำข้อรวมๆสำหรับผู้ชายนะครับ แล้วก็ผู้หญิงก็อาจจะ แนบชิดลำตัวนะครับระหว่างยืนคุยกับแขก อะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ ขณะที่ทำงานนะครับเราก็ไม่ควรที่จะ หัวเราะเสียงดังหรือว่าพูดคุยกับเพื่อนนะครับเพราะว่าอะไรครับระหว่างที่เราปฏิบัติงานเนี่ยถ้าถ้าเราได้ไปเป็นสวมบทบาทเป็นแขกเนี่ยเราจะได้เห็นข้อบกพร่องหรือว่า ได้เห็นเลยว่าพนักงานเป็นยังไงนะครับเราก็ต้องมีความพร้อมนะครับถ้าเรามัวแต่คุยกันอยู่นะครับหยอกล้อกับเพื่อนอยู่นะครับ ก็จะทำให้เราอะไรครับไม่มีสมาธิในการทำงานนะครับหรือพูดเสียงดังก็เป็นการรบกวนแขกนะครับ บางที กำลังจะ อะไรครับเข็นรถไปทำความสะอาดห้องพักนะครับเราไม่รู้ว่าแขกหลับอยู่ไหมนะครับเสียงเราดังเกินไปที่จะไปรบกวนแขกไหมนะครับนี่ก็คือเป็นการยกตัวอย่างนะครับแม้กระทั่งการหยอกล้อกัน นะครับ ระหว่างการทำงานเนี่ยนะครับถ้าเราไม่มีสมาธินะครับเราไม่ได้มีความตั้งใจที่จะทำงาน นะครับมันก็อาจจะทำให้เราอะไรครับ ทำงานไปอาจจะลืมนะครับลืมขั้นตอนในการทำงานหรือว่าแม้กระทั่งการหยอกล้อกันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับตรงนี้ก็คือเป็นข้อควรระมัดระวัง นะครับแล้วก็ เมื่อเราไปเจอกับแขกนะครับก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการโต้แย้งข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับรับฟังอย่าง อย่างเต็มใจนะครับข้อนี้ยังไงครับข้อเก้ามาขยายความกันหน่อยนะครับเหมือนกับถ้าเป็นแขกนะครับเขาคอมเพลนก็คือเขาร้องเรียนนะครับว่าไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีนะครับสิ่งที่เราจะควรทำนะครับ ก็คือเราอย่าไปโต้เถียงกับแขกนะครับอย่าไปโต้เถียงกับแขกด้วยด้วยเด็ดขาดนะก็คือวิธีการปฏิบัติเลยนะครับเน้นย้ำเลยนะครับว่าเราต้องรับฟังเขาก่อนนะครับเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดมันเป็นจริงแค่ไหนสิ่งที่จะพิสูจน์ได้นั่นก็คือเราต้องรับฟัง รับฟังด้วยยังไงครับด้วยความเต็มใจนะครับสีหน้านะครับกิริยาท่าทางคำพูดนะครับเหมือนกับเราถามนะครับว่าเขาได้ รับประสบกับอะไรมานะครับเขาเดือดร้อนในส่วนไหนเขาอยากให้เราช่วยเหลือในในส่วนไหนนะครับ เมื่อรับฟังเสร็จนะครับเราก็ต้องมาคิดวิเคราะห์หรือว่าการที่จะ โต้บทสนทนากลับนะครับโดยให้มันเป็นเชิงนะครับ บอกกล่าวขอโทษนะครับเราต้องขอโทษก่อนถึงแม้เราจะผิดไม่ผิดเราก็ต้องขอโทษนะครับแล้วก็ถามความต้องการของแขกนะครับว่าแขกเนี่ยต้องการอะไรนะครับ เราจะทำให้ได้หรือไม่ได้เราก็ต้องขอรับปากนะครับว่าโอเคเดี๋ยวรับเรื่องไว้ก่อนนะครับจะได้หรือไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง นะครับตรงนี้ก็คือเป็นการหลีกเลี่ยงข้อโต้แย้งแล้วก็ การรับฟังความคิดเห็นนะครับความช่วยความต้องการความช่วยเหลือของแขกนะครับ อย่างเต็มใจนะครับมันก็จะทำให้ เรานะครับ หรือว่าแขกเนี่ยนะครับที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยเขาเกิดความประทับใจนะครับเขาพึงพอใจในในสิ่งที่เราบริการเขา นะครับ เมื่อเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับทุกคนพนักงานนั่นแหละครับก็คือเรามีความเครียดนะครับเราอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าไปรองรับอารมณ์แขกที่เข้ามาถึงแม้เราจะไม่ได้ผิดนะครับแต่สิ่งที่เรารับมานะครับเราก็ ควรจะเก็บไว้หรือว่าถ้าอันไหนที่มันไม่เกี่ยวกับเราเราก็ตัดออกนะครับเพื่อให้เราได้มีกำลังใจในการทำงานนะครับ เพราะข้อสิบเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ไม่นินทาแขกนะครับแม้ว่าเราจะ ได้รับคอมเพลนหรือว่าได้รับคำติชมจากแขกมานะครับหรือว่าแม้กระทั่งเราระหว่างการทำงานเราเห็นในสิ่งที่เราไม่ชอบซึ่งแขกกระทำอยู่นะครับเราก็ไม่ควรที่จะไปพูดถึงหรือกล่าวถึงเขานะครับในในทางลบนะครับในทางลบก็คืออ่าเราเอาทัศนคติเข้าไปเข้าไปพูดนะครับอ่าไม่ไม่ใช่แม้แม้กระทั่งแขกนะครับรวมถึงเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานนะครับก็คือคนที่เป็นเจ้านายเรานะครับคนที่เป็นเพื่อนที่ทำงานอยู่กับเรา นะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรครับมันเป็นสิ่งที่สื่อถึงทัศนคติของเรานิสัยของเรานะครับก็คือมันมีเคสนะครับครูจะยกตัวอย่างให้ฟังเลยก็ได้นะครับที่ใกล้ตัว เหมือนกับเพื่อนที่ทำงานอยู่นะครับอยู่ด้วยกันนั่นแหละนะครับหรือว่าอยู่ต่างแผนกกัน นะครับก็ไปนินทากันนะครับนินทาในล็อกเกอร์เนี่ยตัวดีนะครับนินทาใน ตรงห้องเก็บของห้องน้ำนี่แหละนะครับก็คือควรหลีกเลี่ยงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตรงนั้นน่ะมันมีใครอยู่ไหมนะครับถ้าเขาอยู่แล้วแล้วเราไม่เห็นเขาแล้วเราพูดถึงเขาในทางที่เสียหายในทางที่ลบเนี่ยมันจะเป็นผลเสียต่อเราเองนะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับการพูดถึงการนินทาหรือว่าการพูดถึงเขาในทางที่ลบนะครับถ้าจะพูดถึงได้ก็ควรจะเป็น ในสิ่งที่มันเป็นบวกชื่นชมอะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ระหว่างการบริการนะครับก็เพิ่มให้นะครับ บุคลิกภาพ อนอกจากที่เราจะไม่ยืนกอดอกนะครับ จะไม่ยืนล้วงกระเป๋าเราก็ต้องระมัดระวังนะครับท่าทีที่เราเดินเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปแกว่งแขนมากนะครับว่าไม่รู้ว่าการแกว่งแขนของเราเนี่ย คนที่อยู่ข้างหน้ารอบข้างเรานะครับหรืออยู่ข้างหลังจะโดนคนอื่นไหมนะครับเราต้องมี ท่าทางกิริยาที่มันมีความเหมาะสมแล้วก็เซฟคนอื่นด้วย นะครับแล้วก็การทำงานนะครับเราก็ต้องทำด้วยความคล่องแคล่วว่องไวมีความกระตือรือร้นนะครับ ไม่ใช่ทำรอบเช้าเนี่ยนะครับแขกมาแล้วก็ยังเอื่อยๆเฉยๆนะครับเหมือนกับว่าต้อนรับเขาสวัสดีครับ สบายดีไหมคะนะครับอะไรประมาณนี้ซึ่งนะครับหน้าตาเราต้องมาก่อนความกระตือรือร้นนะครับรวมไปถึงว่าถ้าเกิดว่าแขกต้องการอะไรนะครับเราก็ต้องหาให้เขาด้วยความกระตือรือร้นยังไงครับไม่ใช่ว่าอารอแป๊บนึงนะคะรอสักครู่นะคะนะครับแต่เฉยทำเฉยเลยหรือว่าแม้กระทั่งแขกเขามองมาสบตามาเราก็ต้องเดินเข้าไปโดยอัตโนมัติเลยนะครับเดินเข้าไปหาเขาโดยอัตโนมัติแล้วถามว่ามีอะไรให้ช่วยเหลือไหมคะต้องการรับอะไรเพิ่มไหมอะไรประมาณนี้นะครับนั่นก็คือมันเป็นความกระตือรือร้นที่เราทำทันทีเมื่อแขกต้องการเราโดยที่ไม่ต้องให้เรียกก็ได้แค่ สัมผัสจากสายตานะครับว่าคือเขามองเราแล้วเราต้องเดินเข้าไปหาเขานั่นคือความกระตือรือร้นของการทำงานนั่นคือความใส่ใจนะครับ อ่ะ แล้วก็ ไม่ปฏิเสธแขกโดยทันทีนะครับเมื่อแขกร้องขอความช่วยเหลือนะครับเหมือนกับในกรณีที่อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เรารู้แล้วแหละว่าเราไม่มีนะครับสมมติว่า แขกขอนะครับว่า ขอนี้ได้ไหมนะครับแต่เรารู้ว่าให้ไม่ได้แต่เราจะกล่าวปฏิเสธเลยว่าไม่ได้ค่ะไม่ไม่มีค่ะไม่มีครับไม่ได้นะครับคือเราพยายามฝึกตัวเองนะครับให้หาประโยคหาสำนวนหาคำพูดนะครับที่มันแทนประโยคปฏิเสธได้นะครับก็อาจจะบอกว่าโอเคกรุณารอสักครู่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบให้ก่อนนะครับขออนุญาตเช็คให้ก่อนครับนะครับว่าได้ไหมนะครับเดี๋ยวจะถามหัวหน้าดูเดี๋ยวจะถามฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ดูให้นะครับแล้วก็ค่อยหานะครับต้องเมื่อกลับมานะครับเรารู้แหละว่าไม่ได้นะครับแต่ต้องขอโทษขออภัยแขกก่อนนะครับแล้วก็ค่อยบอกว่าเปลี่ยนเป็นตรงนี้ตรงนี้ได้ไหมนะครับต้องหาข้อเสนอให้เขานะครับหาทางเลือกให้เขานะครับตรงนี้ก็คือเป็นการช่วยเหลือแขกแล้วก็กล่าวปฏิเสธที่มันมีความนุ่มนวลมีความสุภาพมากกว่านะครับโดยที่ไม่ต้องบอกว่าไม่มีไม่ได้นะครับก็คือเราต้องหาวิธีการนะครับเพื่อให้มันซอฟต์นะครับแล้วก็ฟังแล้วมันโอเคเหมือนกับเราทำให้เขาอยู่นะแต่ทำไม่สำเร็จนะครับเราก็เลยหาอย่างอื่นให้เขาเนี่ยก็คือเป็นวิธีการปฏิบัตินะครับซึ่งไม่ใช่แค่แผนกแม่บ้าน แต่นั่นก็คือสามารถใช้ได้ใช้ได้ทุกทุกฝ่ายนะครับ อ่าแล้วก็มีความอดทนอดกลั้นนะครับ การทำงานเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนของโรงแรมนะครับแม้กระทั่งแม่บ้านเนี่ยแม่บ้านถือว่าเป็นแผนกที่หนักนะครับ ถ้าอยู่ในส่วนของ Room Attendant นะครับ ก็หนักหนักเท่าๆกันหมดนะครับ ก็ก็เหมือนกันหมดนะครับ ทุกฝ่าย แต่จะมีความแตกต่างของการทำงานลักษณะงานนะครับ detail มันต่างกันแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเป็น Room Attendant นะครับหรือว่า Maid ก็จะเจอกับแขกใช่ไหมครับ complain อยากได้นั้นอยากได้นี้นะครับ เพิ่มเติมมาหรือว่าบางที เข้าไปเช็คเอาท์นะครับ ขยะเต็มเลยนะครับ ทิ้งไม่เป็นที่ไม่เป็นทางนะครับ เราก็ต้องมีความอดทนในการทำงานนะครับ เราก็คิดซะว่านะครับ ถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่มีงานทำนะครับ มันก็จะทำให้กำลังใจหรือว่าแรงที่จะทำงานต่อได้นะครับ แล้วก็ฝึกความอดทนของตัวเองในการทำงานด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ การตรงต่อเวลานะครับ ตรงนี้สำคัญมากสำหรับงานบริการนะครับ คือนะครับก็คิดซะว่าเหมือนกับเราไปเป็นลูกค้าไปเป็นแขกในสักที่หนึ่งนะครับ เหมือนกับเราไปทานอาหารเนี่ย ถ้าเราไปถึงเราตั้งใจจะไปทานร้านนี้นะครับ เพราะว่าร้านนี้เราชอบนะครับ แต่ไปนะครับ เห็นพนักงานกำลังขลุกอยู่หลังครัวอยู่หลังบ้านอยู่นะครับ เหมือนกับกำลังเช็ดโต๊ะกำลัง ทำความสะอาดโต๊ะ ไม่มีใครมาสนใจเราเลย เป็นไงครับ เรารู้สึกเฟลไหมรู้สึกเฟล นะครับ แทนที่จะมาต้อนรับเราก่อนอย่างน้อยก็หาที่ให้เรานั่งก่อน ถูกต้องไหมครับ นี่ก็คือการเปรียบเทียบนะครับ ดังนั้นนะครับการทำงานนะครับ เราจะมาสายไม่ได้ เหมือนกับร้านเปิดกี่โมงอ่ะเหมือนกับการทำงานนะครับเราเข้างานหกโมงนะครับ เรามาตอกบัตรต้องตอกบัตรก่อน ไม่ใช่ว่ามาตอกบัตร ตีห้าห้าสิบเก้าแต่แต่งตัวไปครึ่งชั่วโมง ไปทานข้าวอีกครึ่งชั่วโมง ไปไปมาคุณได้เริ่มงาน เจ็ดโมงครับ แต่นะครับก็คือถ้าเรามาก่อนสักสิบห้านาทีถึงสามสิบนาที เราก็จะทำเราก็จะทำธุระส่วนตัวเสร็จนะครับ เปลี่ยนยูนิฟอร์มเสร็จ แล้วก็อาจจะไปทำงานสักหกโมงครึ่งนะครับ ลงหน้างานไปถึงฝ่ายถึงแผนกแล้ว อันนี้ก็สามารถประหยัดเวลาไปได้ ซึ่งถ้าการทำงานถ้าว่าเริ่มงานกี่โมงนั่นก็คือคุณต้องสามารถปฏิบัติงานได้แล้วนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งมารยาทของสังคมทั่วไปนะครับ การตรงต่อเวลานี่สำคัญมากนะครับ ไปเร็วได้นะครับ แต่ไปช้าเนี่ยก็คือเป็นการเสียมารยาทมาก ยิ่งเราเป็นผู้ให้บริการนะครับ เราควรจะตรงต่อเวลาหรือว่าเราเผื่อเวลาไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือ เป็นข้อปฏิบัตินะครับ เป็นมารยาทนะครับที่ พนักงานนะครับ ของแผนกแม่บ้านต้องปฏิบัติให้ได้นะครับ นี่ก็คือเป็นหลักๆนะครับ ก็จะมียิบย่อยออกไปอีกนะครับ อ่ะแล้วก็นะครับนิสัยของการทำงานนะครับก็คือในตัวเราเนี่ยนะครับ เมื่อกี้ก็คือเป็นข้อปฏิบัติคือข้อบังคับที่เราต้องทำนะครับ คือเมื่อเราไปเป็นพนักงานแล้วเนี่ยเราต้องทำให้ได้นะครับแต่นิสัยในการทำงานเนี่ยเราต้องปลูกฝังให้ตัวเองนะครับมันมีพื้นฐานนะครับมีพื้นฐานว่าเอ้ยเราต้องพัฒนาตัวเองเราโตขึ้นเนี่ยเรามาทำงานเนี่ยเราต้องมี ความก้าวหน้าในในในส่วนงานของเรานะครับในสายงานของเราเราต้องมีพื้นฐานยังไงถึงจะมีความก้าวหน้าได้จากที่แบบเป็นอะไรครับ เป็น room attendant เป็น maid ตอนไหนจะได้ขึ้นเป็น floor ขึ้นเป็น supervisor ตอนไหนจะเป็น manager ได้นะครับเราต้องมีพื้นฐานนะครับเพราะการทำงานความใส่ใจความรักในงานมันจะทำและก็ส่งผลให้เราประสบความสำเร็จในในสายงานเราได้นะครับอ่ะมาดูกันนะครับสรุปง่ายๆมีอยู่ห้าข้อนะครับถ้าทำได้ก็เป็นพื้นฐานของการทำงานและถ้าเราทำได้ก็ค่อยเพิ่มเป็นข้อที่หกข้อที่เจ็ดข้อที่แปดนะครับก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันแรกทุกที่นะครับเขาต้องการคนขยันอยู่แล้วนะครับความขยันหมั่นเพียรขยันยังไงครับก็คือ การทำงานนะครับมีความรับผิดชอบนะครับมีความขยันนะครับ เขาให้ทำอะไรนะครับลักษณะงานเนี่ยก็คือ นะครับ เจ ดี เนี่ย job เนี่ยที่เราได้รับมอบหมายเนี่ยเราทำได้สำเร็จเราทำได้เร็วเราทำได้เรียบร้อยนี่ก็คือความขยันหมั่นเพียรที่จะทำงานแม้กระทั่งเมื่อเราทำงานตัวเองเสร็จนะครับเราอาสาที่จะช่วยคนอื่นมีงานที่เป็นส่วนรวมเราก็สามารถทำได้นี่ก็คือความขยันหมั่นเพียรที่อยู่ในตัวเรานะครับมันที่จะทำมันที่จะฝึกฝนตัวเองนะครับตัวนี้ก็คือความขยันหมั่นเพียร อ่ะข้อที่สองนะครับความสนใจนะครับ เมื่อเราไปทำงานแล้วเราก็ต้องใส่ใจนะครับไม่ใช่ว่าเราจะทำงานก็ทำไปวันๆตามที่บอกแค่นั้นไม่ใช่นะครับงานแต่ละงานจะมีดีเทลมันอยู่มีรายละเอียดของมันอยู่นะครับซึ่งเราต้องศึกษา แม้กระทั่งการทำความสะอาดห้องนะครับ ทั้ง ห้องนอนนะครับห้องพักนี่แหละนะครับห้องน้ำ ทุกอย่างมันจะมีรายละเอียดว่าแม้กระทั่งการเช็ดกระจกนะครับต้องใช้นะครับผ้าสีไหนใช้น้ำยาอะไร ทำความสะอาดชักโครกนะครับแม้กระทั่งการเช็ดกระจกด้านนอกนะครับเช็ด โต๊ะทำงานโซฟานะครับตู้เสื้อผ้าคือทุกอย่างมันจะมีรายละเอียดของมันอยู่นะครับมันเหมือนคู่มือการทำงานว่าคุณต้องใช้เครื่องมืออุปกรณ์นี้นะในการทำวิธีการคุณต้องทำยังไงนะครับตามหลักการวิธีการตรวจสอบยังไงก็คือคุณต้องใส่ใจรายละเอียดแม้กระทั่งความเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็คือเป็นความใส่ใจของงานว่าคุณต้องรู้ทุกอย่างนะครับต้องศึกษาทุกอย่างแล้วก็ใส่ใจในความเรียบร้อยใส่ใจในเรื่องของผลงานชิ้นงานที่ทำออกมามันต้องดีนะครับ แล้วก็มีความรับผิดชอบนะครับ เมื่อได้รับมอบหมายนะครับให้ทำงาน เราก็ต้องต้องทำให้มันสำเร็จลุล่วงนะครับ ต่องานงานยังไงงานวันที่ได้รับมอบหมายนะครับ ต้องดูที่ลักษณะงานว่าเราทำหน้าที่นี้นะครับ เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ที่ได้รับมอบหมายงานอื่นๆ ที่มันเป็นเฉพาะกิจ เราต้องทำให้มันสำเร็จ นี่ก็คือการรับผิดชอบต่องานนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่นะครับ มีความรับผิดชอบต่ออุปกรณ์เครื่องใช้ ถ้าตรงไหนที่มันเป็นส่วนตัวเราก็ต้องอะไรครับ ต้องศึกษาวิธีการเก็บรักษานะครับ การเมื่อทำใช้งานเสร็จนะครับ ต้องมีการดูแลนะครับทำความสะอาดการจัดเก็บเพื่อให้ใช้ในรอบต่อไปได้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นวิธีการที่รับผิดชอบต่อเครื่องมืออุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ ก็คือการบำรุงรักษานั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อที่ห้าใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงครับก็คือเมื่อเราว่างเว้นจากการทำงานภาระหน้าที่หลักของเราแล้วนะครับ เรามีเวลาว่าง เราก็ควรที่จะศึกษาหาความรู้นะครับ จากผู้รู้นะครับ จากหัวหน้างานเรานะครับ หรือว่าอ่ามันเป็น list อะไรต่างๆ ที่มันเกี่ยวกับเอกสาร เราควรที่จะหาเวลาว่างที่จะศึกษานะครับ เพื่อให้ตัวเองรู้มากขึ้น รู้เยอะขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็คือการใช้เวลาว่างเพื่อพัฒนางานของตัวเอง เพื่อพัฒนาความรู้ของตัวเองนะครับ ตรงนี้คือพื้นฐานง่ายๆของห้าข้อ ยังไงครูก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับนักศึกษาที่จะเริ่มไปทำงานหรือว่าฝึกที่จะฝึกตัวเองนะครับ ฝึกที่จะทำงาน แม้กระทั่งการที่เข้าไปทำงานแล้วนะครับ เราต้องมีคุณสมบัติของพวกนี้ เราต้องมีกิจนิสัยของพวกนี้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ